สวัสดียามเช้าครับ วันนี้วันที่ 27 มีนาคม 2568 ชมบรรยากาศ ยามเช้ามืด แล้วก็มาชมรถไฟกันครับ ที่สถานีรถไฟควนเนียง บรรยากาศในขณะนี้ครับ ฟ้ายังสลัวสลัว และขบวนรถที่กำลัง จะเข้าสถานีควนเนียงผ่านทาง จุดตัดขณะนี้ครับ น่าจะเป็นขบวน ขนส่ง 985 ครับ กรุงเทพหัวลำโพงสุไหงโกลก ไฟสว่างมาแล้วครับ จอดสถานีควนเนียงด้วยครับวันนี้ จะมีการรับส่งสินค้าอยู่ที่สถานีเนี่ย มาแล้วครับ จอดเพื่อส่งสินค้าครับ มีคนมาคอยรับ 985 มีสินค้าลงมา ที่เขาลง สองสามชิ้นหลายชิ้นอยู่เลย ถึงสุไหงโกลกก็ คงจะเกือบ 11 โมงแล้ว พอแวะส่งรายทางไปเลย จากสถานีนี้แล้วก็ไป สถานีหาดใหญ่ทีเดียวเลยครับ แล้วก็จอดส่งของที่สถานีหาดใหญ่ รอขบวนอื่นผ่านไปก่อน ถึงจะได้เวลาเดินทางไปสุไหงโกลกต่อ ทำขบวนเป็น 986 กลับกรุงเทพแล้วครับ จอดนาน ดูบรรยากาศยามเช้า เสียงนกร้องระงม ท้องฟ้ายังเพิ่งเริ่มเปิด เวลาขณะนี้ก็เกือบ 6 โมงแล้ว 6 โมงเลย <coughs> พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย ช่วงรอยต่อ หน้าร้อน หน้าหนาว เริ่มเข้าฤดูร้อนแล้วอากาศนี่ชักเริ่มร้อนแล้ว แต่เช้าๆเนี่ยอากาศเย็นๆมากครับ ท้องฟ้ายัง มืดมิด เสียงนกการ้อง ระงม ขบวนรถก็รอเช็คสินค้าอยู่ ยังไม่ได้เวลาออกเลย ช่วงนี้ ได้เวลาออกครับ ไปแล้ว ภาพสะท้อนแสงมาก เดี๋ยวเรา171อีกขบวน ชื่นชอบช่องนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ